สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่องOMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนนะครับพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นอยู่แล้วก็น่าสนใจนะครับเราจะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงแบมแบมนะครับสมาชิกจากวง GOT7 นะครับที่ตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าได้มีการเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับจากการที่ทำเพลงนะครับในอัลบั้ม riBBon นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับแบมแบมกันต์พิมุกต์นะครับตอนนี้เนี่ยแบมแบมนะครับก็ได้เข้าร่วมงานประกาศรางวัลปลายปีนะครับและก็สามารถคว้ารางวัลจากหลายๆเวทีเนี่ยมาได้นะครับถือได้ว่าเป็นการเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวนะครับที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับสำหรับแบมแบมนะครับอีกหนึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับแฟนๆนะครับที่แบมแบมเนี่ยได้มอบให้นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยแบมแบมนะครับจะมีการปล่อยผลงานนะครับเป็น pre single ออกมานะครับที่มีชื่อว่า Who Are You นั่นเองนะครับทุกคนในตอนนี้นะครับแบมแบมเนี่ยก็ได้มีการปล่อยตัว Image Teaser ออกมานะครับที่ทำให้แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยต่างต้องลุ้นนะครับไปตามๆกันเลยเพราะว่า Image Teaser ตัวนั้นเนี่ยเป็นรูปภาพนะครับระหว่างแบมแบมกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่ได้มีการหันหลังให้กับกล้องนะครับมีเพียงแค่ที่แบมแบมนะครับที่เราเนี่ยสามารถที่จะเห็นหน้าอันหล่อเหลาของแบมแบมได้นะครับทุกคนแต่ว่าหญิงสาวคนนั้นเนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถรับรู้ได้เลยนะครับว่าเป็นใครกันแน่โดยรูปนี้นะครับก็มาในรูปแบบของภาพนะครับที่พื้นหลังเนี่ยเป็นสีดำมืดสนิทเลยแต่ว่ามีตัวของแบบอย่างแบมแบมนะครับรวมไปถึงผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่ใส่ชุดสีขาวนะครับแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกลับหันหลังให้กล้องนะครับเมื่อมีการปล่อยภาพ teaser ตัวนี้ออกมานะครับเหล่าแฟนคลับของแบมแบมเนี่ยคาดเดากันไปตามๆกันนะครับว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่จริงแล้วนะครับจะเป็นใครกันแน่เพราะว่าชื่อเพลงเนี่ยก็ถือได้ว่า Who Are You นะครับหลายๆคนเนี่ยก็ต่างคาดเดากันไปนะครับว่าคนที่จะมาร่วมงานกับแบมแบมในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปหรือเปล่าแล้วก็มาจากวงไหนนะครับหรือว่าจะเป็นศิลปินเดี่ยวนะครับอย่างศิลปินร่วมค่ายใหม่ของแบมแบมหรือเปล่านะครับหลายๆคนเนี่ยก็ต่างคาดเดากันไปหลากหลายทฤษฎีเลยนะครับทุกคนแต่มีอีกหนึ่งทฤษฎีหรือว่าหนึ่งความคิดนะครับที่เราเนี่ยไปอ่านเจอมาแล้วเราเนี่ยถึงกับต้องหลุดขำออกมาเลยนะครับเพราะว่าแฟนคลับของแบมแบมเนี่ยก็หาทำมากๆนะครับไปหาเอารูปแบมแบมนะครับที่แต่งหญิงในคอนเสิร์ตเนี่ยออกมานะครับแล้วก็นำมาโพสต์พร้อมกับรูปภาพ teaser รูปนี้ของ Who Are You นะครับแล้วก็บอกว่าเจอตัวแล้วผู้หญิงที่มาร่วมงานกับแบมแบมในเพลง Who Are You นี้นั่นก็คือแบมแบมในเวอร์ชันแต่งหญิงนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ตลกแล้วก็น่ารักมากๆนะครับสำหรับแฟนคลับเนี่ยที่หาทำแล้วก็เอารูปนั้นมาแกล้งแบมแบมนะครับซึ่งเราเนี่ยก็คิดกันเองไปเหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยคงจะเป็นกระแสแล้วก็คงจะฮือฮามากๆนะครับที่แบมแบมเนี่ยจะมีการปล่อยรูปแล้วก็เพลงออกมาในเวอร์ชันของแบมแบมแล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งที่มาร่วมแสดง MV หรือว่ามาร่วม featuring ด้วยในเพลงนี้ก็เป็นแบมแบมเวอร์ชันแต่งหญิงในคอนเสิร์ตนะครับคงจะเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนคลับได้ไม่น้อยเลยนะครับแต่ว่าเรื่องแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องที่แฟนคลับเนี่ยนำมาแกล้งแบมแบมนะครับนำมาแกล้งตัวศิลปินเท่านั้นนะครับก็เป็นเรื่องราวน่ารักในด้อมของ GOT7 แล้วก็แฟนคลับของแบมแบมนะครับแต่ในตอนนี้นะครับได้มีการปล่อยออกมาจริงจังแล้วนะครับสำหรับ การเปิดตัวนะครับผู้หญิงที่อยู่ในรูปภาพ teaser ตัวนั้นนะครับโดยตอนนี้นะครับแบมแบมเนี่ยได้มีการปล่อย MV TEASER เพลง Who Are You ออกมาแล้วนะครับและก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วเช่นกันนะครับว่าผู้หญิงที่แบมแบมจะร่วมงานด้วยนะครับคนนั้นก็คือ Seulgi จาก Red Velvet นั่นเองนะครับทุกคนถือได้ว่าการปรากฏตัวของ Red Velvet อย่าง Seulgi ในครั้งนี้นะครับทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างประหลาดใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับเพราะว่าแบมแบมกับ Seulgi ในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการร่วมงานกันอย่างเป็นทางการเลยนะครับและหลังจากที่มีการปล่อยตัว MV TEASER ตัวนี้ออกมานะครับเมื่อแฟนคลับเนี่ยได้รู้ว่าแบมแบมแล้วก็ Seulgi นะครับจะทำงานร่วมกันในเพลง Who Are You ที่ถือได้ว่าเป็น Pre Single อีกเพลงหนึ่งของแบมแบมนะครับทำให้แฟนคลับเนี่ยต่างพูดถึงกันมากๆเลยนะครับจนทำให้ตอนนี้เนี่ยติดเทรนด์ทวิตขึ้นมาเลยนะครับสำหรับ Who Are You ของแบมแบมนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าแฟนคลับของ Seulgi แล้วก็แฟนคลับของแบมแบมเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยนะครับและทั้งคู่เนี่ยก็ยังถือได้ว่าเป็นศิลปินไอดอลที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับในเกาหลีดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการร่วมงานกันอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นนะครับของทั้ง Seulgi แล้วก็แบมแบมเนี่ยทำให้แฟนคลับของทั้งสองด้อมนะครับต่างดีใจมากๆแล้วก็นำมาพูดถึงกันใน Twitter นะครับจนทำให้ไทม์ไลน์เนี่ยเดือดกันไปทั้งคืนเลยนะครับสำหรับ #BamBam_WhoAreYou นะครับสำหรับในตอนนี้นะครับตัว MV TEASER นี้ก็ถูกปล่อยออกมาแล้วนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชมได้ใน YouTube เลยนะครับกับเพลง Who Are You ของแบมแบมนะครับหลังจากนี้นะครับหากว่ามีเรื่องราวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ Who Are You ของแบมแบมอีกรวมไปถึงผลงานของ Seulgi จาก Red Velvet ด้วยเช่นกันนะครับเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับของแบมแบมรวมไปถึง Seulgi จาก Red Velvet นะครับก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับใครที่ลุ้นกับการเปิดตัวคนที่มาร่วมงานกับแบมแบมในเพลงนี้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยมีการเฉลยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงเนี่ยก็มารอติดตามผลงานของแบมแบมกับ Seulgi นะครับในเพลง Who Are You นี้กันนะครับว่าจะออกมาดีขนาดไหนนะครับก็มารอติดตามกันไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเรื่องราวอะไรในวงการ K-POP มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับOMK Podcast ด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ